เก็บปลาเรียบร้อยผมก็เสียบเหยื่อไว้ต่อเลยครับ เหยื่อเขียดครับ ไปลุ้นกันหลังถัดไปครับ เก็บปลาก่อน <coughs> ไฟก็ไหม้แน่นะครับ ไหม้นำคู คูห้วยคูหยังครับผม ก็พอได้ย่างใส่เบ็ดอยู่ครับ ถ้าหกมันย่างบ่ได้เลยครับ ถ้าไฟไหม้สิไคแน่ผม ลงสอบครับ ไป ลุ้นหลังต่อไปครับ หลังนี้เขียดยังดิ้นอยู่ครับ บ่หลอนครับผม Next หลังถัดไป อ้าว เขียดหายผม <laughs> หลังนี้เขียดหายครับ โอ้ ปลากินแล้ว เดี๋ยวเสียบเหยื่อก่อนครับ โอเคผม เสียบเหยื่อเรียบร้อยครับ ยามกันหลังต่อไปครับผม เสียงเครื่องเขาติดนั่นนะครับผม จ่อๆ นะครับผม เสียงเครื่องเขาสูบน้ำใส่นาปังครับ โอ้ หลังนี้เขียดคือตุย โอ้ เขียดเป็นของใต้น้ำตัวนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อใหม่ก่อน โอเคผม เสียบเหยื่อไว้ใหม่ละ โอ้ เสียงเครื่องเขาติด สูบน้ำเข้านาปังครับ นี่ ทางนี้เป็นนาปังนะครับ ไม่ให้น้ำท่วมเขาแล้ว เห็นสูบตะเว็นเหรอ เมื่อเขาจะน้ำท่วม หลังต่อไปผม ไม่ใส่วะ ไม่ใส่ผม ข้างเคียงเขาครับ เคียงเขาสูบน้ำ <coughs> นาปัง เหยื่อบ่หลอนครับหลัง หลังนี้ก็ยังไม่ทำงานครับผม โอ้ แต่หลังนี้หมอบครับผม เบ็ดหมอบครับ เบ็ดหมอบนี่ ไม่อยู่ไหนบ่เนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ โอ้ มันดึงเขียดลงไปกินด้วยเลย ดู เดี๋ยวบ่ถือครับผม เดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้ไหมครับเนี่ย ใส่เหยื่อไว้ใหม่ครับ ปลดเบ็ดออกก่อน โอเคผม เสียบเหยื่อเรียบร้อยครับ ลุ้นกันหลังต่อไป ใส่เบ็ดหน้าแล้งสั้นแน่ครับผม น้ำมันแห้ง สมัครคนเห็นนาปังหลายครับ ไม่เป็นหลังนี่ เงียหลอนครับผมเงียหลอนครับ โอ้โห เดี๋ยวจะดวงเบ็ดครับ <laughs> เดี๋ยวเสียบเงียไปก่อนนั่นนะ โอเคผม เสียบเหยื่อเรียบร้อย หลังต่อไป ยังเต้น โอ้โหเสียได้จิก หลังนี้ว่าไงผม เงียบหลอนครับหลัง นี้เงียก็บ่หลอน